แรงบันดาลใจจริงๆเนี่ยต้องพูดว่ามันคือความหงุดหงิดกับเรื่องลึกลับในสังคมไทยกับประวัติศาสตร์ที่โดนบิดเบือนกับประวัติประวัติศาสตร์ที่มันโดน ทำให้หายไปโดยเฉพาะในกรณีของ หก ตุลา สิบสี่ ตุลาหรือแม้กระทั่งปัจจุบันก็คือใกล้ๆที่สุดก็คือ สิบเก้า พฤษภาเนี่ยซึ่ง มัน มันถูกทางรัฐบิดเบือนหรือว่ากลบข้อมูลหลายอย่างจนทำให้เราเข้าไม่ถึงความจริงอันนั้นคือคือแรงบันดาลใจที่ทำให้โกรธและหงุดหงิดกับเรื่องเหล่านี้แล้วก็ ส่วนงานของอาจารย์ประจักษ์เนี่ยเป็นเป็นส่วนที่จุดประกายทำให้เริ่มรู้ว่า จะจะจะเล่าเรื่องนี้อย่างไรจะจะขยายความเรื่องนี้ได้ได้อย่างไรในเวลาต่อมาต้องบอกว่า ประกายทั้งหมดของนิยายเรื่องนี้ มันส่วนหนึ่งมันมาจากหนังสือของอาจารย์ประจักษ์ก้องกีรติชื่อชื่อว่าและแล้วความเคลื่อนไหวก็ปรากฏอันนี้อยู่ในช่วงท้ายๆบทที่อาจารย์ประจักษ์เขาจะพูดถึงการอ้างอิงนอกบริบทนะฮะซึ่งก็การอ้างอิงนอกบริบทเนี่ยผมก็นำมาใช้ในนิยายเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน ก็คือการที่ในนิยายเรื่องนี้ถ้าเกิดคนที่ เชี่ยวชาญวรรณกรรมเดือนตุลามาอ่านเนี่ยจะรู้ว่า มันจะมีการโค้ดคำจาก วรรณกรรมฝ่ายก้าวหน้าในช่วงนั้นช่วงตั้งแต่ช่วงก่อน สองพันห้าร้อย จนถึง หก ตุลา หนึ่งเก้า มันจะมีการโค้ดเป็นช่วงๆเป็นคำสั้นๆเล็กๆแต่ว่ามัน กระจัดกระจายอยู่ทั้งเล่มอย่างเช่นตัวอย่างก็คือ ในคำสุดท้ายของนิยายเรื่องนี้ตอนจบเนี่ยคำสุดท้ายของตอนจบเนี่ยก็คือประโยคในตอนจบของเรื่องปีศาจของเสนีย์เสาวพงศ์เป็นประโยคเดียวกันเลยนะฮะแต่ดัดแปลงมา นิยายเรื่องนี้มันจะพูดถึงความไม่รู้คือความไม่รู้ ในทุกขั้นตอนในบางตอนของเหตุการณ์ในนิยายเนี่ยอย่างเช่นตัวละครก็จะไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น แม้กระทั่งในบางตอนของเหตุการณ์ในเรื่องเนี่ยกระทั่งคนเขียนก็ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นมันเป็นประเด็นหลักอย่างนี้ที่ที่ผมต้องการนำเสนอประวัติศาสตร์ในแง่หนึ่งเนี่ยเราต้องบอกว่าประวัติศาสตร์ก็คือเรื่องเล่าเพราะฉะนั้นเรื่องเล่าในในที่นี้ผมคิดว่ามันมันต้องการที่จะย้อนแย้งกับความ ความเป็นประวัติศาสตร์แบบทางการแบบที่ทางรัฐสอนเรามาตลอดเวลามากกว่านะฮะแล้วก็มันใช้วิธีการบรรยายเรื่องเหล่านี้ผ่านเหตุการณ์ต่างๆที่ตัวละครพบเจอแล้วก็ซึ่งก็ประเด็นหลักก็คือว่าการเดินทางเข้าไปค้นหากวีคนหนึ่งหรือเรื่องราวเกี่ยวกับกวีคนหนึ่งซึ่งหายสาบสูญไปในช่วง เดือนตุลาหนึ่งเก้าฮะ หัวใจของนิยายเรื่องนี้คือ การประเด็นที่วรรณคดีหรือว่าศิลปะเนี่ยมันโดนช่วงใช้โดยอำนาจ สองทิศทางคืออำนาจฝ่ายอนุรักษ์นิยมกับอำนาจฝ่ายฝ่ายก้าวหน้าในสมัยนั้นนะฮะซึ่งในประเด็นเรื่องนี้มันจะเป็น มันสามารถขยายความไปได้ถึง ความเป็นศิลปะและไม่เป็นศิลปะคือใครที่เป็นคนนิยามว่าอะไรเป็นและไม่เป็นศิลปะแล้วก็ ประเด็นมันกว้างถึงขนาดที่ว่าการสร้างสรรค์กับการทำลายมีความแตกต่างกันหรือไม่นะฮะ ประเด็นที่สำคัญที่ผมใช้เป็นหัวใจของ นิยายเรื่องนี้ก็คือเพลงหนักแผ่นดินในสมัยหกตุลาถ้าตามเรื่องจริงเนี่ยมันจะมีการ บันทึกประวัติศาสตร์ว่ามันมีการช่วงใช้เพลงหนักแผ่นดินเนี่ยในฝ่ายรัฐบาลด้วยก็คือฝ่ายรัฐบาลก็แต่งเพลงหนักแผ่นดินขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ใส่ร้ายโจมตีฝ่ายนักศึกษาในสมัยนั้นนะฮะในสมัยหกตุลาแต่ว่า ในขณะเดียวกันในการประท้วงต่างๆเนี่ยนักศึกษาเนี่ยก็หยิบเพลงหกตุลาเนี่ยเอามาใช้ร้องด่ารัฐบาลด้วยเพราะนั้นจะเห็นว่าสิ่งสิ่งเดียวเนี่ยคือเพลงชิ้นเดียวหรือว่าศิลปะชิ้นเดียวเนี่ยมันโดนช่วงใช้โดยอุดมการณ์ที่แตกต่างกันสองอย่างนะฮะ เงียบในที่นี้หมายถึงความเงียบของสังคมไทยที่มีต่อเหตุการณ์หกตุลาหรือแม้กระทั่งที่มีต่อความตายในวัดปทุมอืม คือความเงียบที่ คุณ จะยกตัวอย่างไงดิในนิยายเรื่องล่าสุดผมก็เคยพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันก็คือคุณจำเหตุการณ์ทุบท้าวมหาพรหมได้ไหมท้าวมหาพรหมเนี่ยโดนทุบลงไปกองกับพื้นคนไม่สามารถทนเห็นภาพนั้นได้ต้องเอาผ้าไปคลุมไว้เพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไม่ได้เห็นแล้วสะเทือนใจแต่ขณะเดียวกันคนที่เอาผ้าไปคลุมอ่ะคุณรุมกระทืบไปคนนั้นตาย นั่นมันหมายความว่าอะไรนี่คือเนี่ยเนี่ยสังคมไทยที่เราอยู่ทุกวันนี้ ประวัติศาสตร์ ควรจะเป็นพื้นที่ให้กับการตั้งคำถาม ควรจะเป็นพื้นที่ให้กับความหลากหลาย ได้มาปรากฏขึ้น ประวัติศาสตร์ไม่ควรจบลงในตัวเองแต่ควรจะเป็นคำถามปลายเปิดอันนั้นคืออุดมคติของผม หนังสือของดานิเอล ฮาร์มส์เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องเล่า ที่ไม่อาจเล่า เพราะอย่างที่เคยบอกว่าฮาร์มส์เขียนหนังสืออยู่ในบริบทที่เป็นเผด็จการสตาลินอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการหลีกเลี่ยง เรื่องที่ตัวเองเล่าไม่ให้ตรงเกินไปแต่ในขณะเดียวกันฮาร์มส์ใช้วิธีหลีกเลี่ยงที่มัน ผิดประหลาดจากคนในสมัยนั้นมากแทนที่จะทำเป็นอุปมาอย่างทั่วๆไปแต่ว่าฮาร์มส์เลือกที่จะใช้วิธีทำลายตรรกะ วิธีคิดแบบตะวันตกเพราะฉะนั้นงานของฮาร์มส์เนี่ยมันมันจะกระแทกคนอ่านรุนแรงมากเพราะว่ามันทำลาย ตรรกะหรือทำลายวิธีคิดแบบเดิมๆของเขา ซึ่งเราเองก็รู้สึกด้วยเพราะว่าแน่นอนเพราะว่าวิธีคิดของเราปัจจุบันนี้ ผมคิดว่ามันได้รับได้รับวิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์แบบจากตะวันตกมาก็ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเราก็ ผลที่กระทบกับคนไทยผมคิดว่าไม่แพ้กับที่กระทบกับคนรัสเซีย นะฮะ จริงๆผมชอบเรื่องผมชอบดานิเอลฮาร์มส์ ตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยที่เรียนแต่งเพลงนะฮะก็คือคนที่แนะนำดานิเอลฮาร์มส์ให้ผมรู้จักนี่ก็คืออาจารย์ที่สอนแต่งเพลงนั่นแหละจำได้ว่า กำลัง เรียนแต่งเพลงอยู่แล้วอยู่ดีๆแกก็เอาหนังสือเล่มนี้มาให้ดู <laughs> แล้วก็เปิดหน้าแรกให้ดูอะไรเล่มนี้เลยที่แปลเลยฮะใช่ คือคงไม่ต้องอ่านจนจบหรอกคือว่าคุณอ่านฮาร์มส์หน้าแรกคุณก็ตกใจแล้วว่านี่มันอะไรนี่มันมันมันคือสิ่งที่ ไม่อยู่ในสารบบของวิธีคิดทั่วๆไปเพราะเพราะนั้นไม่ไม่ต้องอ่านจนจบก็รู้สึกผมคิดว่านะ อืม การแปลจากรัสเซียมาไทยก็ มันยากอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ผมจะถ้าในหนังสือเล่มนี้มันเป็นการแปลร่วมซึ่งผมแปลกับเพื่อนผมนะก็วาเลวาเลรีริซาเยฟเนี่ยก็เขาจะช่วยในส่วนนั้นได้มากโดยเพราะมันมีความยากตรงส่วนที่ว่าบางครั้งเนี่ยมันมีภาษาโบราณซึ่งในในในสมัยสมัยนี้เขาไม่ใช้กันแล้วอันนี้ก็ต้องไปค้นเพิ่มอะไรเงี้ยแต่ส่วนที่ยากที่สุดของฮาร์มก็คือว่า ฮาร์มเองอ่ะชอบ ชอบสร้างคำใหม่ชอบประดิษฐ์คำใหม่ขึ้นมาแล้วมันก็บางคำก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันในปัจจุบันว่าฮาร์มต้องการจะหมายถึงอะไรกันแน่ ก็จัดการด้วยการพยายามแปลเลือกที่มันใกล้เคียงกับความหมายในภาษารัสเซียมากที่สุดแต่ว่าก็ ทำเชิงอรรถไว้ด้วยว่ามันมันจำเป็นต้องทำอย่างนั้นมันเลี่ยงเลี่ยงไม่ได้ ปัจจุบันการเสพงานวรรณกรรมมันก็ไม่จำกัดที่ว่าต้อง วรรณกรรมชิ้นนี้จะต้องจำกัดอยู่ที่ local อยู่อยู่ที่ท้องถิ่นของมันเองไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นเพราะมันก็โลกาภิวัตน์กันหมดแล้วเพราะฉะนั้น ไม่ไม่จำเป็นต้องถามคำประเภทที่ว่าเออเหมาะกับคนไทยหรือไม่ผมคิดว่ามันเป็นคำถามที่อาจจะไม่จำเป็น ผมมีความเชื่อว่า ตัวสังคมหรือสภาพแวดล้อมเนี่ยเป็นตัว ทำให้มันเกิดงานอย่างงานของผมขึ้นมา ถ้าสภาพสังคมมันไม่เป็นอย่างนี้ประวัติศาสตร์ของความเงียบมันก็ไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าถามว่าประวัติศาสตร์ของความเงียบจะมีอิทธิพลต่อสังคมได้ไหมจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหมผมคงไม่ได้หวังขนาดนั้นแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่กระทบเลยเพียงแต่ว่ามันคงไม่ได้ มันคงไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่ามันเป็นงานศิลปะของคนที่มันเป็นงานเขียนของคนที่ ตัวเล็กๆคนหนึ่งอ่ะมันเป็นคนมันเป็นเกิดขึ้นจาก ธรรมชาติคือมันไม่มันไม่เหมือนงานศิลปะที่ได้ได้รับการผลักดันจากทางการอย่างเช่นเพลงปลุกใจหรือว่าเพลงชาติเงี้ยที่มันสามารถสามารถครอบงำประชาชนไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่ว่าในที่นี้มันเป็นเหมือนกับธรรมชาติของสิ่งที่ผุดบังเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นมันจะมีความหมายกับสังคมไหมก็คงมีแต่ว่า คงไม่ได้มากมายอะไร ตั้งแต่ตอนอายุราวๆสิบเจ็ด สิบแปดประมาณนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้เขียนจริงจังส่วนมากงานที่เขียนตอนแรกเป็นบทกวีมากกว่าก็จะส่งไปตามสยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์ศิลปวัฒนธรรมอะไรเงี้ยฮะจะเริ่มจากการเขียนบทกวีแล้วค่อยมาเขียนเรื่องสั้นตอนหลัง ตอนที่ผมไปเนี่ยมันเปเรสตรอยกาหมดแล้ว แล้วมันเป็นเป็นยุคที่ใช้คำว่าอะไรดี การล่มสลายของไอคอน เลนินโดนขุดคุ้ยโดนตีแผ่ชีวประวัติของเลนินทางทีวีมีการ ขุดคุ้ยตีแผ่ว่าเลนินใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยยังไงสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ เลวร้ายอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อที่จะเปิดทางให้ระบอบใหม่เสรีนิยม จริงๆแล้วพวกอาจารย์แก่ๆที่นั่นมักจะพูดกับผมตลอดเวลาว่าผมเนี่ยไปเรียนช้าไปประมาณสิบปี แล้วไม่ได้เห็นสภาพที่แท้จริงของลัทธิคอมมิวนิสต์ว่ามันเยี่ยมยอดยังไง คือมันอาจจะไม่ได้เยี่ยมยอดมากนะ แต่หมายถึงว่าถ้าเกิดในช่วงเปเรสตรอยกาเนี่ยจะย่ำแย่มาก คือของมันจะขึ้นราคาเป็นสิบเท่าร้อยเท่าอะไรเงี้ย ซึ่งพอเขาหันกลับไปดูระบอบเดิมของเขาเนี่ยเขาพบว่าถึงถึงเขาไม่มียีน ถึงเขาไม่มีข้าวของอำนวยความสะดวกแบบอเมริกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตามเนี่ย แต่ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาไม่เคยลำบากขนาดนั้นมาก่อน อืม การเริ่มสนใจเรื่องสังคมกับการเมืองของผมน่าจะเริ่มตอนช่วงที่ตอนเรียนจบปีห้า งานแต่งเพลงตอนที่ผมเรียนจบเนี่ยผมแต่งเพลงเป็นซิมโฟนีบทหนึ่งซึ่งอุทิศให้กับจิตรภูมิศักดิ์ซึ่งจากตอนนั้นแหละผมก็จะเริ่มค้นคว้าเรื่องราวเกี่ยวกับจิตรภูมิศักดิ์แล้วก็จะจะได้หนังสือดีๆมาอ่านหลายเล่มที่ใช้ในประวัติศาสตร์ของความเงียบและที่ใช้เขียนหนังสืออยู่ทุกวันเนี่ยหลักๆจะเป็นงานของอาจารย์สุธาชัยยิ้มประเสริฐอาจารย์ประจักษ์ก้องกีรติอาจารย์ธงชัยวินิจกุลอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลแล้วก็อย่างคุณสุจิตต์วงศ์เทศก็มีอิทธิพลกับผมเยอะมากเกี่ยวกับ การศึกษาประวัติศาสตร์ แนวใหม่ซึ่งซึ่งซึ่งไม่ได้เป็นในทิศทางเดียวกับทางรัฐสอนเรามาอะไรเงี้ยฮะ ตั้งแต่เด็กนะถ้าตั้งแต่จำได้แรกๆช่วงเรียนมัธยมก็จะเป็นสิทธารถะของเฮอร์แมนเฮสเซอะไรเงี้ยแต่ว่า เท่าที่ผมพบว่าจนปัจจุบันนี้ที่ทำงานโอเคผมชอบผมชอบนักเขียนทุกคนนะผมชอบแล้วก็ให้คุณค่า ค่อนข้างจะเท่ากันแต่ว่าคนที่มีอิทธิพลกับงานเขียนของผมมากที่สุดน่าจะเป็นดอสโตเยฟสกี้ในเรื่องของการวิเคราะห์ตัวละครอะไรเงี้ย ตอนนี้อ่านหนังสือของคุณนกปักษนาวินรวมเรื่องสั้นกับกำลังเริ่มต้นอ่าน East of Eden ของ สไตน์เบกพร้อมๆกับอ่านบันทึกที่สไตน์เบกเขียนขณะเขียนเรื่องนี้ไปด้วยกัน ถ้า เราเรียนศิลปะจริงๆจะพบว่ามันศิลปะแขนงต่างๆไม่ไม่เคยแยกตัวจากกันผมไม่เคยคิดว่าการแต่งเพลงกับการเขียนหนังสือเป็นคนละเรื่องทั้งสองเป็นทั้งสองทั้งสองอย่างเป็นเรื่องเดียวกันที่ที่สัมพันธ์กันนะคือแล้วมันก็ช่วยสนับสนุนกันด้วยงานเขียนผมก็ บางทีก็ให้ไอเดียไปออกงานแต่งเพลงงานแต่งเพลงก็ให้ไอเดียไปในงานเขียนผมเคยเคยกระทั่งที่ว่าแต่งเพลง โดยใช้ฉัน ฉันทลักษณ์ของคำฉันเนี่ยแหละ เอาไปใช้เป็นเป็นฟอร์มเพลงก็เคยทำและในขณะเดียวกันผมก็เคยแต่งเพลงที่ใช้ฟอร์มของดนตรีเหมือนกันก็คืออาจจะใช้โซนาต้าฟอร์มมาแต่งเป็นกลอนหรือกวีอะไรเงี้ย ส่วนในเรื่องประวัติศาสตร์ของความเงียบนี่ถ้าเกิดคนที่เป็นนักดนตรีคลาสสิกมาอ่านเนี่ย เขาจะรู้ว่ามันมีเค้าโครงของโซนาต้าฟอร์มอยู่ มันมีการซ้ำท่อนอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าการเรียนดนตรีมีผลทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับฟอร์ม อาจจะให้ความสำคัญกับฟอร์มพอๆกับ content เลยล่ะเพราะผมคิดว่าการแต่งเพลงแบบที่ผมทำทุกวันนี้มันส่งผลอิทธิพลกับงานเขียนก็คือว่า ผมจะไม่เชื่อในเรื่องอัตลักษณ์ของนักแต่งเพลงว่านักแต่งเพลงจะต้องมีสไตล์นู้นสไตล์นี้หมายความว่า ฟังเพลงปุ๊บจะต้องรู้เลยว่าคนนี้แต่งคนนั้นแต่งมีลายมือของตัวเองอะไรเงี้ยผมไม่เชื่อในเรื่องนั้นผมเชื่อว่านักแต่งเพลงเนี่ยควรจะทำงานได้ทุกสไตล์และใช้สไตล์ที่เหมาะสมกับการนำเสนอเนื้อหา เหมือนกันงานเขียนก็เหมือนกันนักเขียนควรจะเขียนหนังสือได้หลายๆแบบก็คือว่า เลือกฟอร์มที่มันเหมาะในการถ่ายทอดสิ่งที่เรา คิดอยู่ฟอร์มนั้นอาจจะเป็นบทกวีก็ได้อาจจะเป็นเรื่องสั้นก็ได้อาจจะเป็นนิยายก็ได้แล้ว วิธีที่ใช้ในการเขียน ก็สำคัญมากก็คือว่าคือเนื้อหาที่เขียนเป็นยังไงวิธีที่ใช้ก็ต้องสอดคล้องกันเพราะฉะนั้นเรื่องของสไตล์เป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงไปมาได้และนักเขียนไม่ควรจะมีอัตลักษณ์ของตัวเอง เราประกาศตัวเป็นเมืองหนังสือโลกกับเกิดกรณีอย่าง ซี เอ็ด ในอินกับเกิด หลายเรื่องอ่ะแม้กระทั่งการพยายามที่จะควบคุมราคากระดาษของ เครือซีเมนต์ไทยใช่ไหมการพยายามที่จะตั้งกำแพงภาษีอะไรก่อนหน้านี้ที่ผมจำรายละเอียดไม่ได้แล้วมันมีการเรื่องของกระดาษที่ไม่ได้ลดราคาลงเลยเรื่องของการไม่อำนวยความสะดวกเรื่องการส่งหนังสือ ทางไปรษณีย์อะไรเงี้ยคือถ้าเกิดคุณเป็นเมืองหนังสือโลกจริงคุณต้องเชื่อมโยงอ องค์กรต่างๆเพื่อ สนับสนุนการจำหน่ายหนังสือหรือว่าการอ่านหนังสือให้มีประโยชน์อย่างเช่นคุณอาจจะ เสนอให้ไปรษณีย์ทำส่วนลดให้กับการสั่งซื้อหนังสือจากสำนักพิมพ์โดยตรงหรืออะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมันจะ ช่วยในระบบโดยรวมได้เยอะมากแต่นี่มันไม่มีการทำอะไรเลยนอกจากการโฆษณาว่ากรุงเทพเป็นหนังสือโลกแล้วจบก็ก็หลอกกันก็ไม่มีอะไร